เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนายกรัฐมนตรียันฉีดวัคซีนโควิดไม่มี วี ไอ พี เร่งหาเพิ่มให้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดส เอกชนนำเข้าต้องขออนุญาต ปัดรัฐถังแตกมั่นใจเศรษฐกิจจะดีขึ้น สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีโฆษกตำรวจยันเข้มดูแลม็อบหลังพบสัญญาณความรุนแรงเพิ่มขึ้น ย้ำการชุมนุมระยะนี้ผิดกฎหมาย ขณะรอผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบปมพบไปป์บอม สิบแปด ลูกย่านปทุมวัน สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีโฆษกกระทรวงการคลังเผยลงทะเบียนเราชนะแตะ สามสิบจุดเจ็ด ล้านคน กลุ่มไร้สมาร์ทโฟนผ่านคัดกรอง ห้าแสน คน ยอดใช้จ่ายสะพัด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพายุฤดูร้อนถล่มโดนสูง เต็นท์พังเสียหาย ต้นไม้ใหญ่หักโค่นขวางถนนหลายจุด ปภ.เร่งลงพื้นที่สำรวจบ้านเรือนประชาชน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup